สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่วันนี้มีความรุนแรงและกว้างขวางจนทำให้ประชาชนวิตกกังวลไปต่างๆนานาและหนึ่งในนั้นคือเรื่องการไม่มีเตียงให้ผู้ติดเชื้อและการร้องเรียนโรงพยาบาลปฏิเสธรับคนไข้รวมถึงการปิดบังข้อมูลซึ่งมีรายละเอียดทางข้อกฎหมายตามมาตรการบังคับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 ที่เราควรรู้เพราะแต่ละกรณีมีโทษกำหนดไว้ชัดเจนดังต่อไปนี้ค่ะ โรงพยาบาลเอกชนปฏิเสธผู้ติดเชื้อกรณีนี้มีระบุอย่างชัดเจนว่าสถานพยาบาลต้องช่วยเหลือเยียวยารักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อให้พ้นจากอันตรายถ้าหากไม่ช่วยเหลือเยียวยารักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อจะมีความผิดตามมาตรา 33/1 มาตรา 36 และมาตรา 66 พระราชบัญญัติสถานพยาบาลปีพุทธศักราช 2541 มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับรวมทั้งอาจถูกสั่งให้ระงับปฏิบัติให้ถูกต้องปิดกิจการตามมาตรา 49 และมาตรา 50 พระราชบัญญัติสถานพยาบาลปีพุทธศักราช 2541 นอกจากนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.ได้มีการออกประกาศเรื่องแนวทางในการป้องกันควบคุมและส่งต่อผู้ติดเชื้อโควิด -19 กรณีสถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2564 โดยกำหนดให้ห้องปฏิบัติการของคลินิกที่จะให้บริการตรวจคัดกรองและตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันการติดโควิด -19 ต้องผ่านการทดสอบความชำนาญทางห้องปฏิบัติการตามที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กำหนดและก่อนการให้บริการจะต้องให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการรับบริการตรวจคัดกรองแก่ผู้รับบริการเมื่อปรากฏผลการตรวจคัดกรองแล้วจะต้องแจ้งให้ผู้รับบริการทราบทันทีถ้าหากผลการตรวจคัดกรองพบว่าผู้รับบริการป่วยโควิด -19 ทางห้องปฏิบัติการตรวจคัดกรองต้องทำการแจ้งผลการตรวจคัดกรองพร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อพร้อมกับประสานกับสถานพยาบาลของรัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับตัวผู้ป่วยไปรักษาพยาบาลทันทีถ้าหากคลินิกแห่งใดไม่ปฏิบัติตามก็จะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายสถานพยาบาลสบส.จะดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่มีการละเว้นแต่อย่างใด กรณีพบผู้ติดเชื้อและสงสัยว่าติดเชื้อต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในส่วนกลางในพื้นที่ภายในเวลา 3 ชั่วโมงนับตั้งแต่พบผู้ติดเชื้อถ้าไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการแจ้งจะมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทตามมาตรา 31 และมาตรา 50 พระราชบัญญัติโรคติดต่อปีพุทธศักราช 2558 โดยการแจ้งจะแบ่งตามสถานที่ที่พบผู้ติดเชื้อดังนี้ 1. พบที่บ้าน แจ้งโดยเจ้าบ้าน ผู้ควบคุมดูแลบ้าน แพทย์ผู้ทำการรักษา 2. พบในสถานพยาบาล แจ้งโดยผู้รับผิดชอบสถานพยาบาล 3. พบในสถานที่ชันสูตร แจ้งโดยผู้ทำการชันสูตร ผู้รับผิดชอบทำการชันสูตร 4. พบในสถานประกอบการ แจ้งโดยเจ้าของหรือผู้ควบคุมสถานประกอบการ กรณีฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประกาศคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและในพื้นที่กรุงเทพมหานคร กรณีนี้ต้องพิจารณาว่าเป็นการออกประกาศหรือคำสั่งโดยอาศัยอำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พระราชบัญญัติโรคติดต่อหรือกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ถ้าหากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามก็จะเป็นความผิดและต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนั้นกรณีของการปิดบังข้อมูลไทม์ไลน์ในการสอบสวนโรคผู้ติดเชื้อ ผู้ต้องสงสัยว่าติดเชื้อ ผู้สัมผัสโรค ต้องแจ้งข้อมูลต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ เช่น ประวัติการเดินทาง การทำงาน การสัมผัสผู้ติดเชื้อ พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการควบคุมโรค ถ้าหากแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 137 ประมวลกฎหมายอาญา กรณีไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ จะมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท ตามมาตรา 34 มาตรา 45 และมาตรา 55 พระราชบัญญัติโรคติดต่อ ปีพุทธศักราช 2558